ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
อ๋อวัชพัฒน์ครับ
คุณน้องวัชรภัทรชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
อ้องครับ
ต้องเหรอคะ
อ้องอ้อง
อ่อง
ครับ
ออ่างนะคะค่ะ
ครับ
อ่องตอนนี้เรียนเอ็นอะไรอยู่คะ
อ๋อคอร์สติว N4 ครับ
N4ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
อ๋อเพิ่งจบครับยังไม่ได้ทำงาน
จบที่ไหนคะ
จบมเกษตรครับ
อ๋อน้องหน้ายังเด็กๆอยู่เลย <laughs> จบสาขาอะไรคะ
วิศวะคอมครับ
โอ้หน้าเด็กมากเลยพี่คิดว่าอยู่มัธยมปลายซะอีก อืมค่ะค่ะแล้วทำไมถึงชอบภาษาญี่ปุ่นคะจบวิศวะมา
<laughs> อ๋อพอดีเพิ่งมาสนใจเมื่อไม่นานนี้ครับแบบ ได้คือเป็นคนที่ชอบอ่านมังงะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยแล้วก็เพื่อนเขาแนะนำแบบให้ลองเรียนกันแล้วก็พอเรียนแล้วเออ ลองเรียนแบบที่มหาลัยอะครับมันมีวิชาให้ลองลงก็เรียนศึกษาพื้นฐานมาแค่นิดหน่อย พอเรียนก็เอ้ยสนุกดีฮะอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ บอกพ่อว่าเรียนต่อพ่อเขาก็แนะนำให้เรียนที่นี่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็มาเรียนนี่เลยครับคอร์สพ่อเขาก็เลยงั้นเรียนก็จริงจังเลยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วน้องวัชรภัทร เรียนกับอาจารย์แล้วรู้สึกประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
ก็อาจารย์นะครับเขาก็ตั้งใจสอนมากมีจุดในแนวที่ดีอย่างแบบจุดเน้น ว่าควรดูตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ เขาเฮฮาไม่เครียดมีปล่อยมุกบ้างอะไรให้สนุกครับ
ค่ะ
ทำให้บรรยากาศในห้องเรียนไม่น่าเบื่อแล้วก็ทำให้มีความสนใจได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะอย่างนี้น้องวัชรภัทรก็ต้องเรียนต่อไปเรื่อยๆเนาะถ้าเรียนแล้วสนุกนะ
อ๋อ เออถ้าผ่านครับ <laughs> ดูก่อน
ค่ะค่ะ น้องวัชรภัทรมีอะไรฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์แบงค์มากครับที่ ตั้งใจสอน อย่างจริงจังเพราะ อาจารย์เขาอย่างอาจารย์เขาบอกว่าเวลาเขาสอนนี่เขาแบบ ไม่ได้ทานอะไรเลยผมก็เป็นห่วงอาจารย์สุขภาพอาจารย์เหมือนกันนะครับ <laughs> ถ้าไม่ทานอะไรเลยนี่อาจจะเป็นโรคกระเพาะอะไรอย่างนี้ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ